สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้แอดก็นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเจ้านกขุนทองนะครับ ใบ้หวยให้ถูกมาแล้ว2งวดติด นกขุนทองชอบใบ้หวย อดีตกำนันคนดังในจังหวัดอ่างทอง เก็บมาเลี้ยงหลังหลงทางมาชอบกินเส้นบะหมี่ งวดที่ผ่านมาจัดให้แล้ว2ตัวตรงๆ งวดนี้บอกใบ้เป็นเลข 49 สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่ 50 หมู่ 1 ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง พบนกขุนทองที่ชอบใบ้หวยให้เลขเด็ดชาวบ้านที่เดินผ่านไปมา บริเวณหน้าบ้านอดีตกำนันโดยส่งเสียงเรียกทักทายว่าสวัสดีครับ เมื่อถามว่างวดนี้หวยออกอะไร เจ้าขุนทองตอบทันควันว่างวดนี้หวยออก 49 โดยงวดที่ผ่านมานั้นเจ้าขุนทองได้จัดให้เลขเด็ด2ตัวตรงๆ ถูกกันมาแล้ว งวดนี้ไม่พลาดตะโกนถามตอบทันควันหวยออก 49 นายทรงยศมะกรูดทองอายุ 64 ปี อดีตกำนันตำบลเทวราช กล่าวว่าได้เลี้ยงนกเจ้าขุนทองมานาน 2 ปีแล้ว โดยได้หลุดออกมาจากไหนไม่ทราบ บินมาอยู่ในครัวเพื่อนบ้านจับได้แล้วนำมาให้เลี้ยง ใส่กรงแขวนไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน จะชอบพูดคุยกับชาวบ้านทั่วไป และชอบทักทายคำว่าสวัสดีครับ และในตอนนี้ชอบใบ้หวยให้ชาวบ้าน หลังจากงวดที่ผ่านมา นั้นมีชาวบ้านไปถามชาวบ้านได้ไปถามเจ้าขุนทองว่าหวยออกเลขอะไร เจ้าขุนทองได้บอกว่า 89 ให้แม่นมากทำให้นักเสี่ยงโชคถูกกันหลายคนเลย ผ่านมานั้นมีชาวบ้านนะครับไปถามเจ้าขุนทองแล้วนะครับ และในงวดนี้หากใครเดินผ่านหน้าบ้าน จะตะโกนถามว่าเจ้าขุนทองว่าหวยออกอะไร เจ้าขุนทองไม่พลาด สวนทันควันพูดขึ้นมาทันทีว่าหวยออก 49 ซึ่งนักเสี่ยงโชคไม่พลาดหาซื้อเลขเด็ดไว้เสี่ยงโชค โดยเจ้าขุนทองนั้นเป็นนกที่เชื่องมาก และเวลาเปิดกรงจะออกมาเดินเล่นเป็นประจำ และชอบพูดเล่นกับชาวบ้านทั่วไปเดินผ่านหน้าบ้าน และชอบกินเส้นบะหมี่เหลืองไปซื้อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวให้กินเป็นประจำ ครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูง นี่ก็เป็นเรื่องความเชื่อแบบชาวบ้านนะครับ ความเชื่อนะครับ อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องใช้สตินะครับ คิดวิเคราะห์นะครับ ว่าจะเชื่อเรื่องใดนะครับ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ คิดวิเคราะห์ เยอะๆนะครับ ทุกอย่างก็ขึ้นกับตัวเรานะครับ ว่าจะทำอะไรอย่างมีสตินะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ